แม่ ครับผมก็สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับผมเข้าสู่ช่องผู้บ่าวรถไถ Channel นะครับ โอ้ถ่ายย้อนแสงมันก็จะมืดๆนะครับทุกท่าน เนี่ย คีบมา2คันเลยครับคราวนี้ขนกันมาทั้งหมดเลยนะครับ ทีมงานเสี่ยอ้วบนะครับผม จอห์นเดียร์ 5076E จอห์นเดียร์ 5055E จอห์นเดียร์ 5075E นะครับผม ต่างรุ่นต่างแรงม้านะครับผม รุมวิกเตอร์ครับคันนี้ โอ้วันนี้รุมวิกเตอร์นะครับ คันนี้ใส่ไหน ใส่ไหน 75ทำอะไรเนาะ75แต่ถ้าอยากได้ภาพสวยต้องไปถ่ายมุมนู้นนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ แม่ คนตัดเยอะครับคนงานเยอะ เอา ดูสิว่าใครจะเร็วกว่ากันนะครับ55 55กับ75ใครจะเร็วกว่ากัน <laughs> เอาผมหามุมดีๆก่อนนะครับ โอ้ขึ้นคนละคันเลยครับ คลิปนาซาทั้งหมดนะครับ ส่วนมากก็เล่นจอห์นเดียครับเสียอ้วบ มันมีอะไร เด็ดๆนะครับจอห์นเดีย <laughs> สายเขียวต้องดูครับ เหมาะกับงานไร่นะครับ คานหน้าใหญ่ๆนี่ติดคีบ มันเหมาะเลยนะครับเนี่ยพอดีเลยนะครับ รับน้ำหนักเต็มๆนะครับคานหน้าเวลาคีบแบบนี้เห็นไหม เวลายกคีบหรือว่ายกของขึ้นเนี่ย น้ำหนักมันจะกดลงที่คานหน้านะครับ คานหน้าใหญ่ๆนี่ไม่น่ามีปัญหาครับ พวกเพลาคดพวกคานคดอะไรไม่ค่อยจะมีนะครับ คีบหนักๆแต่ถ้าคีบเกินตัวจริงๆอ่ะมันจะยกไม่ขึ้นหรอกครับ ยกไม่ขึ้น ถึงจะขึ้นก็ล้อหลังลอยนะครับ ก็เขาออกแบบมาพอดีแล้วนะครับ อ้าว นี่ ผมอยากไปถ่ายมุมนู้นนะ เพราะว่ามันจะได้เห็นจอห์นเดียร์5076ด้วย แต่ว่ามันถ่ายย้อนแสงภาพมันออกมาไม่ค่อยสวยครับ อ้าว คันละ2ครับ แต่เทรลเลอร์จะใส่ง่ายกว่านะครับ เพราะว่าคอกมันไม่สูงนะครับ ไอตัววิกเตอร์นี่เวลาวางมันยากนะครับ มันมองไม่เห็นนะครับ มองไม่เห็นเวลาอ้อยมันลงพื้นกระบะนะครับ อ้าว ช่วงนี้ก็คนขับนั่งรอไปครับ วางสลิงครับ ครับผม <laughs> ได้ไปทางคุณนะมาสัน เอ้ย โอ้ มันย้อนแสงไม่ค่อยเห็นนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็มีกันสั่นครับ ภาพก็จะ smooth นิดนึงนะครับ อ้าว เอาละครับท่านผู้ชม ยุคนี้มันเป็นของยุคเสี่ยอ้วมนะครับ เพราะว่ารถแถวนี้ใหญ่ๆ คันใหญ่ๆไอ้จอห์นเดียเนี่ย มีแต่ของเสี่ยอ้วมกันทั้งนั้นนะครับ ของคนอื่นก็ส่วนมากจะเป็นคูโบต้านะครับ แต่ไม่ค่อยมีแรงม้าใหญ่ๆนะ มีแต่50 55อะไรนี่ ส่วนมากจะเป็น ตระกูล L นะครับคูโบต้า L36 L47 นะครับผม โอ้ อ้าว55แรงท่อลั่นครับ คันนั้นท่อเดิม โอ้ โอ้ จัดใหญ่จัดเต็มครับ เขาปลูกอ้อยหลายร้อยไร่เหมือนกันนะครับ นะครับเท่าแก่ เดินสำรวจครับ โอ้ 55E ท่อลั่นครับ โอ้ โอ้ โชเฟอร์ขับ55นี่ขับโหดเลย น่าจะออกแนวบ้าโอ้ยไม่บ้าหรอก <laughs> น่าจะออกแนวคันเร่งหนักๆนิดนึงนะครับ ถ้าว่าบ้าพลังมันก็ไม่เชิงครับ ถ้าบ้าพลังขับมันกว่านี้นะครับ แต่ว่าจะหนักคันเร่งนิดนึงนะครับ ไปละ แปลงนี้พื้นที่ประมาณ8ไร่นะครับ ตัดวันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าคนงานเนี่ยเยอะมากนะครับ จ้างตัดกัน มัดละบาท40 สตางค์นะครับ มัดข้างเดียวนะครับกวาดใบด้วย คนงานเสียอวบ ก็ถือว่าจ้างได้ดีนะครับ บางพื้นที่2 บาท3 บาทนะครับผม แม่ โอ้ โอ้แข่งกันแล้วครับ แข่งกันละเอา คันไหนจะ ได้กำไวกว่ากันเอา ไปแล้วครับ เอาดูจังหวะถอยครับ เอา ไปแล้วครับผม แม่ โอ้ดูจอห์นเดียร์นี่สวยงามดีครับ สีเขียวเหลือง อ่ะ3 กำเท่ากันครับ <laughs> อ่ะ เป็นยัง ไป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  <laughs> เฮ้ยทำอะไร55ทำอะไร รถเป็นไรครับ โอ้ถอดใบมีดด้านหน้าครับ เวลาเข้าใกล้รถเนี่ยมันจะทิ่มยางเอานะครับ สำคัญเลยนะครับเนี่ย น่าจะถอดใบมีดด้านหน้าแหละนะครับ คันนี้ติดคีบน่าจะสนุกนะครับ ดู ใหญ่บึกบึนมาก เด็กตันครับไปบางหัน
12 14นี่แหละ
14หุ่นบ่ ไม่ใส่บ่หลายวะ ไปลงใส่ครับ
ต้องทำ
ลงล้านเฮา รถมาแล้ววะ ไม่ยื่นนะครับ แถวน้องแก แถวบ้านน้องแกนะครับได้ยินว่าทีมงานพรแม่นีเด็ดนะครับ
ไม่ได้ยกขับไป
ใหญ่มาก จัดจ้านมากครับเดี๋ยวผมถ้ามีโอกาสก็จะเข้าไปถ่ายอยู่นะครับ
ลงไปได้ก็ได้
พรแม่นีนะครับ รถจอนยามีแต่รุ่นใหญ่ๆเลยนะครับ เพราะว่า มีรถตัดอ้อยด้วยนะครับ รถตัดรถไอ รถกระเช้าอ่ะเขาเรียก ที่มันวิ่งข้างรถตัดนะครับ2 คันนะครับ แมคโครหลิวกงคันหนึ่ง มีแต่รถห้างเหมือนกันครับที่นั่นส่วนมากก็จะเป็นซีรีส์นะครับซีรีส์500เต็มเลยนะครับรถห้างแท้ป้ายแดงนะครับ แต่ถ้ามีโอกาสผมไปนะครับพรแม่นี ก็น่าจะเสร็จอยู่นะครับวันนี้ คนตัดคนงานเยอะมากนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ